สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง EA นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกเนี่ยคือเราจะต้องดาวน์โหลดไฟล์นะครับจาก Google Drive ที่ผมอัปโหลดไว้ให้นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ออกมานะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Spark Investor นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วมันจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะครับ ก็ให้เราทำการ Copy นะครับ โฟลเดอร์ เอ็ม คิว แอล โฟร์ คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ของ อ่า อ่า เอ็ม ที โฟร์ ที่เราใช้งานนะครับ ก็ให้ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Open Data Folder นะครับ ปึ๊บ ขึ้นมานะครับ ไปที่ไฟล์ Open Data Folder นะครับ แล้วก็ คลิกขวาแล้วก็วาง คลิกขวาแล้วก็วางปึ๊บนะครับ แล้วก็กดทับไปได้เลยนะครับ ติ๊ก do this for all นะครับ current current item นะครับ yes นะครับ แล้วก็ติ๊ก แล้วก็ replace นะครับ อันนี้ผมทำการทำการเปิดบอทอยู่ก็สคริปต์ อันนี้จะเป็นตัว เอส คิว แอล นะครับ ที่มันเด้งขึ้นมาเฉยๆ ไม่ไม่ใช่ปัญหาอะไร โอเคครับ ต่อมาก็มาทำการ refresh นะครับ ที่แท็บ Navigator นะครับ ที่ Expert Advisor กด refresh ครับ มันก็จะได้ EA ที่ชื่อว่า เอส พี underscore ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัว build ห้า นะครับ build ห้า เราก็ทำการลากตัว robot นะครับ เข้าไปที่กราฟนะครับ เป็นอันนี้จะเป็นบอทประเภทกราฟเดียวนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ config นะครับ เรื่องของ config มาดูที่ lot นะครับ lot อันนี้ เอ็ม เอ็ม จะอยู่ที่ทุน สองพัน นะครับ ต่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อย่างยกตัวอย่างพอร์ตที่ผมใช้เป็นไมโครนะครับ ก็เราก็ set lot อะไรเองได้นะครับบอทจะไม่มีการล็อกนะครับ ไม่ให้ set lot นะครับ ทุกทุกทุกเวอร์ชันนะครับ ที่ผมจะพัฒนาก็คือจะให้สามารถที่จะ set lot ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผม run ผม run ที่ทุน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็ผมก็ใส่ที่ล็อต ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ lot multiple ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปพัฒนาในอนาคต ต่อมาเป็น lot hedging นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เราคุ้นเคยกัน คือฝั่งเก็บตงนะครับ อันนี้จะเปิดที่ออเดอร์ที่สองนะครับ กรณีที่ฝั่งหลัก ฝั่งหลักนะครับ ผิดทางนะครับ จะมันก็จะเปิดคู่กันด้วยนะครับ อันนี้ผมตั้งสามารถตั้งได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ lot lot gain ก็คืออตัวคูณนะครับ ตัวคูณ อันนี้แล้วแต่นะครับ คุณจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จะตั้ง สอง ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตใช้เป็น สอง นะครับ pip step หนึ่งถึงสี่ ไม้ที่ หนึ่ง ถึงไม้ที่ สี่ จะใช้ระยะอยู่ที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็ไม้ที่ไม้ที่ สี่ เป็นต้นไปก็คือไม้ที่ ห้า นะครับ ไม้ที่ สี่ บวกก็คือไม้ที่ห้า ไม้ที่ ห้า ก็จะใช้ระยะ pip step สองร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย เป็น สามร้อย นะครับ ในการออกออเดอร์ stop loss ก็อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว จุด take profit นะครับ take profit อันนี้ผมจะตั้งเป็น default อยู่ที่ สามร้อย นะครับ max spread ก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าผมยังไม่ได้ฟิลเตอร์มันนะครับ max order อันนี้โดยปกติแล้วผมจะตั้ง สิบ สัก สิบสอง ครับ ด้วยระยะ pip step นะครับ ต่อมานะครับเป็น break even ลักษณะการทำงานของ break even นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งคลิปการทำงานของ break even ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ break even ค่า standard จะอยู่ที่ห้าร้อยจุดนะครับ ห้าร้อย point นะครับ แล้วก็จะตั้ง ที พี อยู่ห่างตั้งโทษครับ ตั้ง เอส แอล อยู่ห่างจากเส้นราคาปัจจุบันที่ หนึ่งร้อย จุดนะครับ Break Even จะทำงานในออเดอร์แรกเพียงเท่านั้นนะครับ ออเดอร์แรก ต่อมาเป็นระบบ Cut Loss ครับ Cut Loss เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Cut Loss Max ยู เอส ดี นะครับ อันนี้เราเราไม่ตั้งก็ได้นะครับ เท่าที่ผม test ดูก็คือว่าการการที่เราตั้ง Cut Loss เนี่ย มีโอกาสสูงที่เราจะขาดทุนนะครับ ต่อมาเป็น close close by point นะครับ close by point นี้หมายความว่าในกรณีที่มันวิ่งมาใกล้ๆเส้น ที พี อยู่ที่ระยะสิบจุดนะครับ แต่มันไม่ถึง ที พี คือมันก็จะ cut ให้อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่คุ้นเคยกันดี มันวิ่งมาไม่ถึง ที พี นะครับ เหลือเพียงค่า spread นะครับ หรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มี close close skip spread ก็หมายความว่า ตัวนี้เนี่ย เลข สาม หมายความว่า close skip spread จะทำงานจะทำงานเมื่อเปิดเกิน สาม ไม้แล้วนะครับ มันก็จะทำงานควบคู่กันไปด้วยกับตัว close by อ่า by point นะครับ แต่ close by point เนี่ยคือ อ่าสมมุติเส้นอยู่ฝั่ง buy นะครับ เส้น arc ห่างจากเส้น ที พี นะครับ สิบ จุดมันก็จะโค้ดเลยนะครับ แต่ว่า skip spread หมายความว่าถ้า spread ถ้า spread อ่ายี่สิบ นะครับ แล้ว แล้วมันเข้าใกล้ อ่าเส้น ที พี อ่ายี่สิบ จุดนะครับ มันก็จะโค้ดให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมา time frame นะครับ ผมเลือกใช้ time frame ที่ หกสิบ นาทีนะครับ อ่าแล้วก็ close by money นะครับ close by money เนี่ย อันอันนี้อ่า close by money after order ก็คือ ปิดเมื่อมันถึงออเดอร์ที่เท่าไหร่แล้ว สมมุติว่า อ่าเราตั้งไว้เมื่อมันถึง ห้า ออเดอร์ เรา จะให้มันโค้ดที่ สิบ เหรียญนะครับ พอร์ต type ที่ผมใช้รันเป็นอ่า เป็นพอร์ต เป็นพอร์ต อ่าไมโคร ฉะนั้น อ่าหน่วยมันจะเป็นเหรียญนะครับ หน่วยมันจะเป็นเหรียญ เราก็ทำทำการใส่เข้าไป ถ้าใครเป็นเซนก็ใส่หน่วยเป็นเซนนะครับ อันนี้โอเค ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของ time time on อันนี้ผมไม่เซตนะครับ ไม่เซต time on ก็คือว่า เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อมาเป็นคอมเมนต์ อันนี้คอมเมนต์เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่ใจของเราเลยนะครับ แล้วก็ Magic Number ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ไม่เปลี่ยนก็ได้ โอเค ลักษณะของบอทเป็นประเภทบอท เทรดแค่กราฟใครกราฟมันนะครับ ลากลงกราฟไหนก็เทรดกราฟนั้นนะครับ นี่ขออนุญาต save config เอาไว้ แล้วเราก็กดโอเคนะครับ อย่าลืมเช็ค Auto Trade นะครับ แล้วก็ ในกรณีที่มุมบนขวามือนะครับ เป็นรูปหลับนะครับ ในกรณีที่มุมบนขวามือเป็นรูปรูปหลับ ให้เรามาเช็คตรงนี้นะครับว่า Allow Live Trading นะครับ กับ Allow ดี แอล แอล Import เนี่ยถูกติ๊กไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ติ๊กอยู่ก็ติ๊กมันให้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็กดโอเค ก็เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นหน้ายิ้มแบบอัตโนมัติ โอเคครับ แล้วเราก็ทำการรอนะครับ ให้ตัว EA นะครับ มันทำการเทรดอัตโนมัติครับ ขอบคุณครับ